บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก ท่าทางหวาดกลัวของเธอ ไม่เพียงแต่ทำให้หมอหวังคิดอะไรบางอย่างเท่านั้น แต่ยังทำให้ทุกคนในห้องอดไม่ได้ที่จะคิด แม้แต่นางซูก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ในเมื่ออาผิงป่วยหนักมาก แต่ทำไมเธอถึงไม่ให้ใครรู้เลย แม้แต่หมอก็ไม่ยอมให้วินิจฉัยและรักษา เธอมีอะไรปิดบังตัวเองบ้างไหม เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใจของนางซูก็เย็นชา เธอมองดูซูชิงผิงด้วยสายตาที่เคร่งครัด และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง อาผิงให้คุณหมอหวังช่วยดูเถอะ ซูชิงผิงส่ายหัวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ใบหน้าของเธอซีดลง ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสงสารเธอ ในที่สุดนางซูก็หมดความอดทน และออกคำสั่งโดยไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม เร็วเข้า จับคุณหนูซูไว้และหยุดเธอไม่ให้เคลื่อนไหว แล้วให้หมอหวังตรวจชีพจรของเธอ สาวใช้สามหรือสี่คนในห้องก็ตะโกนออกมาข้างหน้าทันที ซูชิงผิงถูกควบคุมตัวในที่สุด เมื่อรู้ว่าการต่อต้านนั้นไร้ประโยชน์ ซูชิงผิงจึงหลับตาลงด้วยความสิ้นหวัง โดยมีความคิดเดียวในใจ เธอจบสิ้นแล้ว หมอหวังยื่นสามนิ้วออกมาวางบนข้อมือของซูชิงผิง หลังจากแต่อยู่พักหนึ่งเขาก็วินิจฉัยผลลัพธ์ นายหญิงคุณหนูคนนี้เพียงแค่มีประจำเดือน ไม่มีอะไรร้ายแรง ส่วนความเจ็บปวดนั่นเป็นเรื่องปกติ คุณหนูอาจจะไม่ใส่ใจกับข้อห้ามและกินอาหารที่เย็นและเผ็ดมากเกินไป เธอแค่ต้องใส่ใจกับมันมากขึ้น เธอควรดื่มน้ำใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งชามแล้วกินซุปทีหลัง เพื่อบำรุงชี่และเลือด จากนั้นเขาให้ใบสั่งยาเก็บค่ารักษาแล้วจากไป ทุกคนในห้องมองซูชิงผิงด้วยสีหน้าแปลกๆ พวกเขารู้สึกว่าคุณหนูซูคนนี้แปลกมาก และปฏิเสธที่จะให้หมอวินิจฉัยเธอหลังจากผ่านไปนานวัน พวกเขาคิดว่าซูชิงผิงตั้งครรภ์ก่อนแต่งงานและแท้ง ซูชิงผิงก็ดูตกใจเช่นกัน เธอแทบไม่เชื่อหูของเธอเลย นี่มันอะไรกัน เนื่องจากเธอไม่ได้ตั้งครรภ์ เหตุใดเธอจึงมีอาการของการตั้งครรภ์ต่อเนื่องกัน แต่เมื่อเธอเห็นร่างสีฟ้าปรากฏที่ประตู เธอก็ไม่มีความตั้งใจที่จะคิดถึงรายละเอียดเหล่านี้อีกต่อไป และจ้องมองไปนอกบ้านอย่างว่างเปล่า หนานกงชิงสวมชุดสีฟ้า ใบหน้าของเขาแดงและมีเม็ดเหงื่อบางๆบนหน้าผากของเขา ในเวลานี้เขากำลังมองซูชิงผิงด้วยความไม่เชื่อ เขาเพิ่งได้ยินอะไรมา ประจำเดือนมาเหรอ นั่นหมายความว่าซูชิงผิงไม่ได้ท้องเลย เธอโกหกเขา ในขณะนี้หนานกงชิงรู้สึกราวกับว่ามีก้อนหินกดทับหน้าอกของเขาซึ่งแน่นมาก เขารักเธออย่างสุดซึ้งและวางแผนที่จะต่อต้านนางซูเพื่อเธอ แต่ผู้หญิงคนนี้กล้าที่จะหลอกลวงเขาจริงๆ ซูชิงผิงรู้สึกราวกับว่าเธอตกลงไปในห้องใต้ดินน้ำแข็ง ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยความหนาวเย็น และเธอก็คิดกับตัวเองว่า ทำไมลูกพี่ลูกน้องชิงถึงมาที่นี่ เขาอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว เขาได้ยินสิ่งที่หมอพูดบ้างไหม ดูจากสีหน้าของเขาแล้ว เขาคงได้ยินหมดแล้ว เธอเปิดปากเพื่ออธิบาย แต่ริมฝีปากสีชมพูของเธอขยับหลายครั้ง แต่ไม่มีเสียงออกมา ต่อหน้าคนจำนวนมากในห้อง ซูชิงผิงไม่สามารถพูดอะไรได้ ในเวลานี้นางซูก็สังเกตเห็นหนานกงชิงและดุด้วยสีหน้าไม่พอใจ ลูกชายสี่คุณมาทำอะไรที่นี่ ออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้ หนานกงชิงก็รู้สึกตัวทันทีและพูดเหมือนเสียงเตือน ท่านแม่ลูกพี่ลูกน้องผิง แม้ว่าหนานกงชิงจะรู้ว่าซูชิงผิงโกหกเขา เมื่อเห็นใบหน้าซีเซียวและรูปลักษณ์ที่อ่อนแอของเธอ แต่เขาก็ยังคงรู้สึกสงสารเล็กน้อยในใจ ลูกพี่ลูกน้องของคุณสบายดี กรุณาออกไปเร็วๆ ดวงตาอันเฉียบคมของนางซูจ้องไปที่หนานกงชิง และออกคำสั่งอย่างไม่ให้มีข้อคัดค้าน นางเจ้าปิดมุมปากของเธอด้วยผ้าเช็ดหน้า และมองอย่างไตร่ตรองระหว่างซูชิงผิงและหนานกงชิง เป็นไปได้ไหมว่า บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทราบแล้วท่านแม่ หนานกงชิงเหลือบมองซูชิงผิงอีกครั้ง เมื่อคิดว่าเขาถูกหลอก เขารู้สึกหดหู่เล็กน้อยและหันหลังกลับเพื่อจากไป มุมปากของหนานกงเย่เม้มเยาะเย้ยเธอคิดแผนนี้เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อเธอรู้ว่าซูชิงผิงไม่ใช่สาวพรหมจรรย์อีกต่อไป ประการแรกในโรงเรียนส่วนตัว การมีประจำเดือนของซูชิงผิงล่าช้าเป็นเวลานานเนื่องจากการใช้ยา และเธอก็ทำให้เกิดอาการคล้ายการตั้งครรภ์ จากนั้นการปักเข็มที่เธอเพิ่งทำไป ทำให้ซูชิงผิงประจำเดือนออกมาก ซูชิงผิงมีความรู้สึกผิด และโดยธรรมชาติแล้วคิดว่าเธอแท้งลูก ด้วยความกังวลและหวาดกลัว เมื่อแพทย์มาถึงปฏิกิริยาของเธอก็รุนแรงยิ่งขึ้น แม้ว่าตอนนี้คุณหมอหวังจะพิสูจน์แล้วว่าเธอแค่มีประจำเดือนเท่านั้น และไม่ได้ตั้งครรภ์ แล้วไงล่ะ ขณะที่เธอแสดงท่าทางแบบนี้ มีผู้หญิงและสาวใช้จำนวนมากเฝ้าดูอยู่ และทุกคนต่างก็สงสัยว่าเธอแท้ง แม้ว่าหมอจะบอกว่าเป็นแค่ประจำเดือน แต่คนอื่นที่ไม่รู้ความจริงก็จะคิดว่านางซูพูดอย่างจงใจปิดบัง เพราะเธอกลัวจะอับอาย วันนี้ถือเป็นเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม และด้วยการกระทำของหนานกงชิง บางทีสิ่งที่แต่เดิมเป็นเพียงเรื่องการคาดเดา อาจถูกกระจายออกไปในที่สุด แม้จะไม่กล้าพูดอย่างเปิดเผย แต่ส่วนตัวก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นหนานกงชิงจากไปแล้ว นางซูก็หันไปหาซูชิงผิงแล้วพูดว่า อาผิงโปรดพักผ่อนมากกว่านี้ เราจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป เธอให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับหลิวหลง จากนั้นจึงพาคนกลุ่มหนึ่งจากไป หลังจากนั้นไม่นานซูชิงผิงก็กลับมามีสติอีกครั้ง และพูดด้วยความโกรธว่า หลิวหลงคุณคิดว่าลูกพี่ลูกน้องชิง จะคิดว่าฉันจงใจหลอกลวงเขาหรือเปล่า หลิวหลงเช็ดเหงื่อที่หน้าผากของซูชิงผิงอย่างเศร้าใจ เธอปลอบเธอเบาๆ คุณหนูอย่าคิดมาก ดูแลตัวเองให้ดีก่อน ซูชิงผิงส่ายหัวด้วยรอยยิ้มเศร้าแล้วพูดว่า ไม่ใช่ว่าฉันคิดมากนะ ฉันบอกลูกพี่ลูกน้องชิงว่าฉันท้อง แต่ตอนนี้หมอบอกว่าฉันแค่มีประจำเดือน คุณคิดว่าลูกพี่ลูกน้องชิงจะคิดว่าฉันโกหกเขา แล้วเขาจะไม่ต้องการฉันอีกไหม ณ จุดนี้ซูชิงผิงรู้สึกสิ้นหวังหลังจากทำงานหนักมานาน แต่สุดท้ายทุกอย่างก็พังทลาย และเธอก็ยังคิดอะไรไม่ออก หลิวหลงทำได้เพียงโน้มน้าวเธออย่างจริงจัง คุณหนูอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้ตอนนี้ ควรคิดถึงวิธีดูแลร่างกายของคุณให้ดีดีกว่า เมื่อร่างกายของคุณดีขึ้นแล้ว คุณสามารถค่อยๆเกลี้ยกล่อมหัวใจของนายท่านสี่กลับมาได้ ซูชิงผิงได้ยินสิ่งนี้ก็มีกำลังใจแล้วพูดว่า หลิวหลงคุณพูดถูก สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันตอนนี้คือการดูแลร่างกายของฉันให้ดี ถ้าฉันวางแผนช้าฉันก็จะไม่ท้องอยู่ดี ฉันยังมีเวลาอีกมาก เธอยิ้มอย่างมั่นใจ เธอไม่เชื่อว่าเธอจะไม่สามารถเอาชนะใจหนานกงชิงได้ด้วยเสน่ห์ของตัวเอง เมื่อซูชิงผิงเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ข่าวลือเกี่ยวกับเธอ ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นในคฤหาสน์หนานกง คฤหาสน์หนานกงที่โดดเดี่ยวมานานไม่ค่อยมีเรื่องอื้อฉาวให้พูดคุย และยังเป็นเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องด้วย จะป้องกันไม่ให้คนรับใช้ซุบซิบกันได้อย่างไร เป็นเวลาหลายวันที่คนรับใช้ซุบซิบกัน บางคนบอกว่าซูชิงผิงถูกข่มขืน และความบริสุทธิ์ของเธอถูกละเมิด และเธอได้ตั้งครรภ์และแท้งบุตร บางคนกล่าวว่าซูชิงผิงประพฤติตัวไม่เหมาะสม คบหากับผู้ชายคนหนึ่งและตั้งท้อง และในที่สุดก็แท้งบุตร บางคนบอกว่าซูชิงผิงโลภในเกียรติยศและความมั่งคั่ง แต่สุดท้ายเธอก็ถูกฉ้อโกงทั้งเงินและความรัก และเธอก็ตั้งครรภ์และแท้งบุตร หลายๆคนต่างก็บอกว่าเรื่องราวความรักของซูชิงผิง มาถึงจุดนี้ในช่วงหลังๆนั่นเป็นเพราะว่าซูชิงผิงเกิดมาพร้อมกับความชอบในเพศรถ และไม่สามารถแยกจากผู้ชายได้ บางคนบอกว่าคนรับใช้ครึ่งหนึ่งในบ้านต่างเคยใช้เวลากับเธอ แม้ว่านางเจ้าจะเกลียดซูชิงผิง แต่เธอก็เกรงว่าซูชิงผิงจะมีชื่อเสียงที่ไม่ดี แต่ตอนนี้ข่าวลือแพร่สะพัดเช่นนี้ ซูชิงผิงยังคงอยู่ในคฤหาสน์หนานกง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปชื่อเสียงของเหล่าเด็กสาวในคฤหาสน์หนานกง ที่ยังไม่ได้ออกเรือนจะถูกทำลาย เธอไม่อยากให้อาเฉิงลูกสาวผู้ภาคภูมิใจของเธอ เข้าไปพัวพันกับซูชิงผิงผู้ไร้ยางอายคนนี้ นางเจ้าจับบ่าวไพร่ที่พูดพล่อยๆได้สองสามคน ทุบตีพวกเขาอย่างแรง และเล่าเรื่องนี้ให้นางซูฟัง เมื่อได้ยินดังนั้นนางซูก็โกรธจัด คุณมันขี้ขลาดมาก คุณกล้าพูดลับหลังเจ้านาย แล้วพูดอะไรผิดๆเกี่ยวกับเจ้านายของคุณได้ยังไง นางซูโกรธจัดซูชิงผิงเป็นหลานสาวของเธอ เมื่อซูชิงผิงอับอายเธอก็อับอายเช่นกัน หากซูชิงผิงท้องจริงๆก็ไม่มีอะไรที่เธอพูดไม่ได้ อย่างแย่ที่สุดเธอก็จะให้แต่งงานกับชายคนนั้นเพื่อปกปิดเรื่องอื้อฉาวนี้ แต่ซูชิงผิงไม่ได้ท้อง แต่คนรับใช้เหล่านี้กลับพูดอย่างไม่รับผิดชอบ ท่านแม่คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรดี นางเจ้าถามด้วยความเคารพแล้วพูดตรงๆ สาวๆในบ้านยังไม่ได้พูดอะไรให้เธอรู้เลย นางซูค่อยๆสงบลง เธอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นในนามของการพักฟื้นร่างกาย ก็ส่งอาผิงไปที่จ้วงซีกันเถอะ เราจะพาเธอกลับหลังจากเรื่องจบลง นางเจ้าตอบรับและเริ่มดำเนินการ นางซูโกรธจัด และใช้วิธีการรุนแรงเพื่อลงโทษสาวใช้หลายคนทีละคน ก่อนที่เธอจะสงบลง ภายใต้แรงกดดันของนางซู คนรับใช้ของคฤหาสน์หนานกงเงียบมาก และไม่กล้าพูดถึงเรื่องถูกและผิดของซูชิงผิงอีกต่อไป ในวันเดียวกันนั้น ในที่สุดซูชิงผิงก็รู้เกี่ยวกับข่าวลือเกี่ยวกับเธอ และการเตรียมการที่นางซูได้ทำเพื่อเธอ เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ถ้าเธอออกไปตอนนี้ เธอจะมีโอกาสกลับมาอีกไหมในอนาคต เมื่อเธอคิดถึงสิ่งนี้ เธอจึงขอให้หลิวหลงนัดกับหนานกงชิง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับทำให้เธอสิ้นหวังมากยิ่งขึ้น เขาไม่อยากเห็นเธอจริงๆ เธอเสียสละเพื่อเขามากมาย แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ไร้ผล ซูชิงผิงกำหมัดของเธออย่างไม่เต็มใจ แต่ก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ สามวันต่อมาซูชิงผิงถูกส่งไปที่จ้วงซีเพื่อพักฟื้น เธอจากไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครเห็นเธอ สำหรับการพบปะกับหวังจูเหริน ก็ต้องถูกระงับไว้ตามธรรมชาติ หลังจากที่ซูชิงผิงจากไป แม้แต่อากาศก็ยังดีเป็นพิเศษ ท้องฟ้าก็สีฟ้าเมฆสีขาวก็ทอดยาว และดวงอาทิตย์ก็อบอุ่น หลังอาหารกลางวัน หนานกงเย่ก็พักผ่อนสั้นๆและเริ่มการบ้านที่ฟางอยู่ มอบหมาย ตัวอย่างเช่นการบ้านที่พวกเขามอบหมายในวันนี้ คือให้แต่ละคนวาดภาพการชมดวงจันทร์ ดังนั้นหนานกงเย่จึงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และวาดภาพนกที่บินไปดวงจันทร์ เมื่อเธอวาดในจังหวะสุดท้าย เธอก็ถูข้อมือที่เจ็บของเธอ และตระหนักว่าอี้เหมยได้เข้ามาในห้องแล้ว ราวกับว่าเธอรออยู่ที่นั่นเป็นเวลานานแล้ว โดยปกติหนานกงเย่จะขอให้สาวใช้อยู่นอกบ้าน ในขณะที่เธอเขียนและวาดรูป เมื่อเห็นเธอวางพู่กัน อี้เหมยก็รีบส่งจดหมายในมือของเธอให้หนานกงเย่ด้วยความเคารพ และพูดว่า คุณหนูสามคฤหาสน์เอินกัวกงได้ส่งจดหมายถึงคุณ เมื่อได้ยินสิ่งนี้จากคฤหาสน์เอินกัวกง หนานกงเย่ก็รู้ว่าเนื้อความจดหมายคืออะไร และตอบรับคำเชิญ จดหมายใบนี้มีปกหลังสีม่วงลายสลักสีเงิน ซึ่งดูงดงามและซับซ้อน มีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิ ซึ่งเป็นกลิ่นโปรดของเด็กสาวในเมืองหลวงทุกวันนี้ บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนานกงเย่อ่านข้อความอย่างรวดเร็ว ประสานมือแล้วลูบเส้นบนจดหมายเบาๆ จดหมายนี้ส่งโดยเจียงอี้ซีคุณหนูใหญ่ของคฤหาสน์เอินกัวกง โดยบอกว่าเธอจะมาเยี่ยมหนานกงเย่ภายในสามวัน หนานกงเย่เดาว่าการมาของเธอในครั้งนี้ อาจเป็นเพราะยาที่เธอจ่ายให้กับนางเอินกัวกงครั้งล่าสุดได้ผล หนานกงเย่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า อี้เหมยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉัน แล้วไปที่ห้องโถงหลงอันกันเถอะ อี้เหมยตอบรับอย่างนุ่มนวลและช่วยหนานกงเย่ เปลี่ยนเป็นชุดสีชมพูของเธอพันเอวด้วยริบบิ้นผ้าไหม ที่ปิ่นปักผมมีดอกไม้ไหมสีชมพู ทำให้ดูหรูหราและมีชีวิตชีวามากกว่าปกติ หนานกงเย่ไปที่ห้องตะวันออกของห้องโถงหลงอัน เพื่อคารวะนางซู นางซูกำลังนั่งอยู่บนเตียงใกล้หน้าต่างโดยหลับตา เธอสวมเสื้อคลุมสีม่วงที่มีลวดลายนกกระเรียน เธอมีปิ่นปักผมหยกที่มีคุณภาพดีเยี่ยมติดอยู่ในผมสีเทาเงินของเธอ เธอดูสง่ามาก หนานกงเย่ทักทายอย่างสง่างามและพูดว่า ท่านย่า นางซูถามด้วยความสับสน อาเย่ทำไมคุณถึงมาที่นี่ในเวลานี้ เย่เอ๋อจะมารายงานตัวกับท่านย่า คุณหนูเจียงจากคฤหาสน์เอินกัวกง ได้ส่งข้อความมายังหลานสาว คฤหาสน์เอินกัวกงหรือ นั่นคือครอบครัวมารดาของฮองเฮา นางซูนั่งตัวตรง เทียบเชิญที่เธอส่งมาให้ร่วมงานชมดอกไม้ครั้งล่าสุดทำให้เธอประหลาดใจมากแล้ว เธอไม่คาดคิดว่า วันนี้คุณหนูเจียงจะส่งข้อความทักทายถึงอาเย่ ในเวลานี้นางซูรู้สึกประหลาดใจมาก เธอได้ยินมาว่าถึงแม้คุณหนูเจียงจะสุภาพต่อผู้อื่น และมีพฤติกรรมไม่เหมือนลูกสาวของครอบครัวที่มีชื่อเสียงทั่วไป แต่เธอก็ไม่ค่อยไปเยี่ยมเยียนผู้อื่นที่บ้าน นางซูไม่ได้คาดหวังว่าอาเย่จะสามารถผูกมิตรกับคุณหนูเจียง และให้เธอมาเยี่ยมที่บ้านได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ นางซูก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ดูเหมือนว่าอาเย่จะมีความก้าวหน้าอย่างมากในการติดต่อกับผู้คน นางซูยิ้มอย่างใจดีและพูดว่า อาเย่โปรดจัดการเรื่องระหว่างกันเอง หากคุณต้องการอะไรเพียงแค่บอกป้าของคุณ ให้เธอเตรียมมันให้กับคุณ หนานกงเย่รับคำนางซู จากนั้นโค้งคำนับและจากไป หลังจากออกจากห้องโถงหลงอันแล้ว หนานกงเย่ก็ไปที่ลานหวานชิงของหนานกงเฉิง หนานกงเฉิงออกมาอย่างรวดเร็ว เธอสวมชุดสีแดงรัดเอว ซึ่งทำให้รูปร่างของเธอดูงดงามยิ่งขึ้น น้องหญิงสามคุณเป็นแขกที่หายากมาก หนานกงเฉิงจับมือเล็กๆของหนานกงเย่ จงใจใช้น้ำเสียงซุกซนเล็กน้อยเพื่อแสดงความใกล้ชิด พี่สาวถ้าคุณพูดอย่างนั้น ฉันจะรบกวนคุณทุกวันในอนาคต หนานกงเย่เดินตามหนานกงเฉิงเข้าไปในบ้าน ในฐานะลูกสาวคนโตในครอบครัว การตกแต่งห้องส่วนตัวของหนานกงเฉิงนั้นดูแปลกตา ตู้เสื้อผ้าโต๊ะและเก้าอี้ที่แกะสลักจากไม้พยุงชั้นดี ได้รับการแกะสลักอย่างประณีตด้วยลวดลายที่ละเอียดอ่อน ในรูปแบบที่อ่อนโยนและสง่างาม คือกู่เจิ้งรูปลูกแพรแกะสลักอย่างวิจิตรงดงาม ตั้งอยู่ติดกับหน้าต่าง มีโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับลูกสาวทุกคนในห้องส่วนตัว มีกระจกสีบรอนซ์รูปเพชรหุ้มด้วยผ้าชั้นดี และกล่องเครื่องประดับที่สลักลายดอกบ๊วยสีแดงประดับทับทิม สิ่งของทุกชิ้นในบ้านหลังนี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่านางซูและนางเจ้ารักหนานกงเฉิงมากเพียงใด หนานกงเย่นั่งบนเก้าอี้ไม้จันด้วยสีหน้าไม่แยแส เธอเคยเป็นฮองเฮาในชาติก่อน และเคยเห็นเครื่องเรือนที่หรูหรากว่านี้มากมาย หลังจากนั้นไม่นานซูเซียงก็นำชามาให้ หนานกงเย่หยิบถ้วยชาสีขาวขึ้นมาจิบ จากนั้นเธอก็อธิบายจุดประสงค์ของเธอ พี่สาวฉันมาที่นี่วันนี้เพื่อขอร้องอะไรบางอย่าง บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า น้องสาวสามอย่าได้เกรงใจ หากคุณมีอะไรให้ฉันทำก็แค่บอกมา หนานกงเฉิงตอบรับโดยแสดงท่าทางของพี่สาวคนโต วันนี้คุณหนูเจียงจากคฤหาสน์ของเอินกัวกงได้ส่งข้อความมา ท่านย่าตกลงที่จะให้ฉันเลี้ยงรับรองคุณหนูเจียงที่ลานโมจูในอีกสามวัน ฉันจะขอให้พี่หญิงใหญ่มาช่วยรับรองแขกด้วย หนานกงเฉิงแสดงรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของเธอแล้วพูดว่า น้องหญิงสามไม่ต้องกังวล ฉันจะไปที่นั่นอย่างแน่นอน เธอลุกขึ้นและหยิบถ้วยเรืองแสงที่หายากออกมาแล้วพูดว่า น้องหญิงสามเมื่อถึงเวลานั้น ฉันจะนำสิ่งเหล่านี้ไปด้วย เช่นถ้วยเรืองแสงและชาชั้นดี และรับรองต่อคุณหนูเจียงอย่างดี คุณว่าดีไหม ถ้วยเรืองแสงนั้นทำจากหยกสีเขียวเข้มที่หายากของหนานกงเฉิง พื้นมีความละเอียดอ่อนและเฉดสีเขียวสลับกับลวดลายโปร่งแสง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง หนานกงเย่เม้มริมฝีปากของเธอและยิ้มเบาๆ พี่สาวถ้าคุณไม่กลัวถ้วยชาอันล้ำค่าชุดนี้จะเสียหาย ฉันก็ไม่คัดค้าน ดูสิ่งที่คุณพูดสิ มันเป็นเพียงชุดถ้วยชา ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเราก็ควรนำมาใช้ หนานกงเฉิงพูดด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองพูดคุยกันสักพักแล้วหนานกงเย่ก็ลุกขึ้นและจากไป สามวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เป็นวันดีมีแสงแดดดีและท้องฟ้าสีครามสดใส เจียงอี้ซีมาเยี่ยมตามที่สัญญาไว้ และหนานกงเย่ได้รับข่าวและรออยู่ที่ประตูที่สองเป็นพิเศษ หลังจากนั้นไม่นาน คนรับใช้ของคฤหาสน์ก็นำรถมาอันงดงามมาจอดที่ประตูที่สอง คนแรกที่ออกมาคือสาวใช้อายุประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดปี เธอลดสายตาลงและดูสำรวมมาก สาวใช้ชุดสีน้ำเงินปรับที่วางเท้าของเธอ จากนั้นจึงยื่นมือออกมาเพื่อยกม่านขึ้น เจียงอี้ซีสวมกระโปรงแขนกว้างสีเหลือง โดยมีกระโปรงดอกกุหลาบสองชั้น และลูกปัดหยกห้อยอยู่ที่เอวของเธอ เธอยิ้มเล็กน้อยโดยมีลักยิ้มเล็กๆที่มุมปากของเธอแล้วพูดว่า คุณหนูหนานกงเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว หนานกงเย่ทักทายเธอด้วยรอยยิ้ม คุณหนูเจียง ยินดีที่มา อย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างพูดคุยและหัวเราะขณะที่พวกเขาเดินผ่านระเบียงสวนหินและสนามหญ้า ทิวทัศน์ที่พวกเขาเห็นนั้นสวยงามและยังสง่างาม เจียงอี้ซีชื่นชมเธอซ้ำและซ้ำเล่า ตามที่คาดไว้ของครอบครัวที่มีอายุร่วมศตวรรษ ฉันไม่เคยเห็นลานที่หรูหราเช่นนี้ในเมืองหลวงมาก่อน หนานกงเย่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ทุกคนในเมืองหลวงต่างมีความชอบและเอกลักษณ์ของตัวเอง แม้ว่าเธอจะถ่อมตัวก็ตาม แต่ก็ไม่ปฏิเสธคำชมของเจียงอี้ซี เจียงอี้ซีติดตามหนานกงเย่ไปจนถึงลานโม่จู และเข้าไปในบ้าน บ้านของหนานกงเย่มีทางเข้าสามทาง และห้องโถงเล็กๆสำหรับแขกที่มาเยี่ยม ก็คั่นด้วยฉากไม้ชิงชันปักลวดลายนก แม้ว่าการตกแต่งไม่งดงามมากนัก และเครื่องประดับก็เป็นเพียงเครื่องลายครามหยกงานแกะสลักไม้ แต่ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความสง่างามและเรียบง่าย ภาพวาดทิวทัศน์ที่มีขนาดใหญ่แขวนอยู่บนผนัง โดยครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของผนัง เมื่อมองดูสิ่งนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกกระจ่างแจ้งในทันที กระถางธูปสามขาพร้อมกระดุมมังกรแกะสลักบนโต๊ะ ถูกจุดพร้อมกลิ่นหอมหวานจางๆ และเต็มไปด้วยความสดชื่นและผ่อนคลาย กลิ่นหอมนี้ยังเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน ในบรรดาของตกแต่งบ้านในบ้าน มีเพียงกระถางกำยานนี้เท่านั้นที่ไม่ธรรมดา เจียงอี้ซีรู้สึกเพียงว่า คุณหนูสามจากตระกูลหนานกงมีรสนิยมที่เป็นเอกลักษณ์ และไม่เหมือนคุณหนูในห้องส่วนตัวของหญิงสาวทั่วไป หนานกงเย่ยิ้มและเชื้อเชิญเจียงอี้ซีให้นั่งลง คุณหนูเจียงเชิญนั่ง หนานกงเย่หยิบตะกร้าใบเล็กไปด้วยรอยยิ้มแล้วหัวเราะ ดูสิน้องสาวเรียกฉันว่าพี่สาวซีได้ไหมคุณหนูเย่ แล้วฉันล่ะถ้าฉันจะขอให้คุณเรียกฉันว่าน้องสาวเย่ เจียงอี้ซีรีบตอบตกลงและพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจว่า น้องสาวเย่ถ้าไม่ใช่เพราะใบสั่งยาของคุณ ท่านย่าของฉันคงจะต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย ฉันก็คงไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ฉันอยากแสดงความขอบคุณน้องสาวของฉัน ดังนั้นฉันจึงทำขนมเหล่านี้ด้วยมือของฉันเองเท่านั้น เนื่องจากทั้งสองนับถือเป็นพี่น้องกันแล้ว บรรยากาศจึงเป็นกันเองมากขึ้น และพวกเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับงานอดิเรกประจำวันของกันและกัน หลังจากพูดคุยกันสักพัก หนานกงเย่ก็สังเกตเห็นว่า แม้ว่าการแต่งหน้าบนใบหน้าของเจียงอี้ซีจะดูงดงาม แต่บริเวณที่ถูกปิดด้วยผมหน้าม้านั้นดูไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อย เธอมองเข้าไปใกล้ยิ่งขึ้นและพบสิวเล็กๆอยู่ใต้ผมหน้าม้าของเจียงอี้ซี พี่สาวซีโปรดรออยู่ที่นี่ หนานกงเย่ยืนขึ้นแล้วเดินไปที่ห้องนอนของเธอ น้องสาวเย่ทำตัวตามสบาย เจียงอี้ซีคิดแค่ว่าหนานกงเย่กำลังจะเข้าห้องสะอาดและไม่สนใจ หนานกงเย่หยิบกล่องขนาดเล็ก ที่มีลวดลายของกิ่งก้านดอกไม้สีฟ้าพันกันจากโต๊ะเครื่องแป้งในห้องนอนของเธอ กลับมาที่ห้องโถงเล็กและยื่นกล่องให้กับเจียงอี้ซี นี่คืออะไร เจียงอี้ซีรู้สึกสงสัยเล็กน้อย เธอเปิดฝาอย่างระมัดระวัง และเห็นว่าเป็นขี้ผึ้งสีเขียวอ่อนในกล่องนั้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนดอกลิลลี่และมิ้นท์ ซึ่งน่าพึงพอใจมาก พี่สาวซีนี่คือขี้ผึ้งทำเองของฉัน มันค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการลดสิวและขจัดความแห้งของผิว หนานกงเย่กล่าว เจียงอี้ซีมองดูหนานกงเย่ด้วยความประหลาดใจ ลูบผมหน้าม้าของเธอโดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็ยิ้มและรับไปอย่างยินดี ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอบคุณน้องสาวของฉัน ชุยเอ๋อและฮัวเหมยนำชาผลไม้และของว่างมาให้ และอี้เหมยก็เข้ามารายงานว่า คุณหนูสามคุณหนูใหญ่มาที่นี่ เสียงของหนานกงเฉิง ดังมาจากด้านนอกประตู พี่สาวซีฉันไม่ได้เจอคุณมานานแล้ว และคุณก็ไม่บอกกับฉันเลยเมื่อคุณมาที่บ้าน มีน้ำเสียงแสดงความรักออกมา แม้ว่าหนานกงเฉิงและเจียงอี้ซีจะรู้จักกันมาได้ไม่นาน แต่พวกเขาก็สนใจคล้ายกันและมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตั้งแต่พบกันที่บ้านเอินกัวกง เจียงอี้ซีลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว มีความสุขมากอย่างเห็นได้ชัด พี่สาวเฉิงไม่เจอกันนานเลย เราได้เจอกันอีกแล้ว ถ้าน้องสาวเย่ไม่เชิญฉันมาคุณจะเจอฉันได้อย่างไร ด้วยรอยยิ้มเมื่อเธอเข้ามาใกล้ เธอก็สั่งสาวใช้สองคนที่อยู่ข้างหลังเธอ สู้เซียงและโม่เซียงนำมันเข้ามาอย่างระมัดระวัง ค่ะคุณหนูใหญ่ หนานกงเฉิงยกเหยือกขึ้นมาเองแล้วเทชาใส่แก้วสามใบ ลองชาที่ฉันชงดูสิว่าชอบไหม ถ้วยชาเรืองแสง เจียงอี้ซียกถ้วยเรืองแสงขึ้นมาด้วยความชอบใจ เด็กหญิงทั้งสามคุยกันเรื่องสนุกสนานและสิ่งที่ชื่นชอบกันตลอดบ่าย และจนกระทั่งตอนเย็นเจียงอี้ซีก็จากไปอย่างไม่เต็มใจ